สวัสดีครับผมนายบรรจง หนุ่ยสุขแพทย์ประจำตำบลตากแดด ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ลูลมของตำบลตากแดดครับ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 89/1 หมู่ที่ 5 ตำบลตากแดด อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ
ผม บุญล่องปักสิ้น อยู่บ้านเลขที่ 51/1 หมู่ 5 อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ลูกลมเป็นวิธีของชาวบ้านตั้งแต่โบราณมาด้วย ผมนี่ก็ได้จำมาจากปู่ย่าตายายเขาเล่ามาว่าลูกลมเป็นสิ่งที่เขาจะทำมาลายนก ลายศัตรูพืชตามหัวลายปลายหน้า มี ไม่ใช่แต่ตำบลตาแดดมาก่อนนั้น มีเกือบทุกตำบล มันผลิตขึ้นมาเลยตักมีดตะควัน ตะพวกนี้เครื่องมือของชาวบ้านเมื่อก่อนมันไม่ได้มีเครื่องจักรเครื่องมือสมัยใหม่นี่ไหมทำมาทำมีดตะควันอย่างเดียว คราวนี้การทำให้มันโรง ทำให้โรงก็เอาไม้ไผ่มาเขาเรียกไผ่พัก เอามาบากบุยเขาเรียกบาก ให้มันเป็นรอยเข้า เวลามันมุนนะลมมันจะเข้าทางไหนนี้พอชุดนี้มันจะสะท้อนเอาทางนี้ เป็นเสียงดัง ดังโวดังวีดังโวงก็หวาไปตามที่ลูกมันใหญ่มันเล็กนี่แหละครับ แต่ว่าเมื่อถ้าลมไม่มามันก็ไม่มุนเลยนะ ถ้าลมแรงมันก็ดังแรงแล้วก็มีห้างสำหรับขัดให้มันต้องลมลงไปลงมาเนี้ยลมมาตะวันตกมันจะมุนตะวันตกลมไปตะวันออกมันจะมุนไปทางตะวันออก มันจะเบี้ยงทางทิศลมได้เลย คือ เมื่อก่อนก็วายลายนกลายกาเดี๋ยวนี้เราเลิกทำหน้ากันแล้ว เลิกลายนกลายกาแล้วก็เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ของโบราณคืออนุรักษ์เชิงอนุรักษ์ ไปทำ เพื่อสวยงามของหมู่บ้านเพื่อเสียงโรงของมันเสียงโรงที่มันจะมีหลายๆบ้านจะโรงกันหลายๆเสียง
ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ลูลม ติดต่อมาที่กำนันตำบลตากแดดหรือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5ตำบลตากแดดก็ได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 063-535-1574 ก็ได้นะครับ
คนที่สนใจนะครับ คือจะมาชมงานลูกลมจะจัดที่คลองชลประทานนาคราช อยู่ใกล้กับสะพานสูงถนนสายจอ ถนนเส้นนี้นะครับถนนสายจอพอขึ้นสะพานสูงจะเห็นงานลูกลมทันที จัดประมาณปลายธันวาถึงมกรา